ครับ สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันมื้อนี้วันที่หนึ่ง กรกฎาคมเนาะ ว่าสิมาหาหน่อโจดครับแถวนี้ก็รู้สึกว่าสิหลายอยู่ครับ มื้อนี้ผมก็เตรียมกระสอบปุ๋ยมาเลยแหละ ครับเดี๋ยวจะให้เบิ่งกันว่ามันสิหลายส่ำใดครับ ครับนี่คือบรรยากาศเนาะบ้านนอกเขานี่แหละผมมาหา นี่ก็อยู่ทั้งเขาครับทั้งภู บรรยากาศยามมื้อเช้าก็อากาศกำลังเย็นดีครับเย็นสบายเมื่อคืนฝนตก เดี๋ยวผมสิพาไปหาเบิ่งหน่อโจดกันครับ โจดมันก็เป็นไผ่ชนิดนึงแหละครับแต่ว่าต้นน้อยๆสิบ่ใหญ่ปานใด เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้นมันเป็นแบบใดครับ นี่ครับ ก็สิต้นแค่นี้ต้นน้อยๆลำน้อยๆ ครับ นี่เนาะ ครับ อันนี้ผมก็มาหาได้สักพักนึงแล้วก็เลยกองทิมไว้อยู่ มาเอากระสอบปุ๋ยไปใส่ หน่อไม้เนาะ ก็เหมือนหน่อไม้เฮาธรรมดานี่แหละครับ นี่ครับ ป่าเพิ่นนี่เป็นแบบนี้เนาะ นี่แหละ อันนี้คือผมหากองทิมไว้ครับนึกว่าสิบ่มีครับ ครับเดี๋ยวจังหน่อยสิพาไปหาเบิ่งครับเดี๋ยวคอยเก็บอันนี้ก่อนแป๊บนึง ครับนี่เขามาลึกหน่อยนึงฝนตกมันก็แห้งขึ้นดีเนาะ นี่ครับผมว่าผมพอแล้วครับ หัวนึง นี่ หนอนึง อันนี้ไม่ต้องใส่เสียมนะครับเด้อเพราะว่าโคนมันสีนี่ หักเอาเลย นี่ครับก็สิได้ประมาณนี้ นี่ก็หัวนึง หักได้หมุนได้ก็ซ้ำนั่นแหละ ได้หมูอ่อนมัน นี่ก็หัวนึง นี่สามหนอครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปหา ไปหาต่อครับ ไปต่อก่อน ก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกปานใดเนาะเพราะว่า มือนึงผมต้องถือกล่องไปนะ เดี๋ยวไปทางนี้ครับทางนี้ผมหาแล้ว ลักษณะมันจะเป็นไผ่ ตรงๆลำยาวๆแบบนี้ครับ นี่ ไปบนป้าไปก่อน ก็จะเป็นคลองน้ำแถวนี้แหละครับ ใครขยันก็บ่อืดน่ากิน นี่ครับจะเป็นยอดแหลมๆมันสิแหละ นี่ หักเลย ตอนนี้ผมก็อยู่อุบลเนาะจังหวัดอุบลราชธานีครับ อยู่อำเภอตะการพืชผล ครับเดี๋ยวหาต่อครับแป๊บนึง ครับตอนนี้ก็ อย่างน้ำคลองน้ำมึงนะมันก็บ่ค่อยมีหรอกครับ แต่ว่ามันสิมีอยู่แถวเทิงๆหลายกว่าตรงที่บ่ค่อยมีน้ำก็คิดว่ามันสิออกดีเนาะแต่ก็มีอยู่ครับนี่พอละนอนนึง เดี๋ยวว่าถุงปุ๋ยก่อน นี่ครับ ทีนี้นี่ก่อนเดี๋ยวลองเข้าไปข้างในก่อน นั่นน่ะนอนนึงพอแล้วครับ นี่ก็นอนนึงครับ เอาเลย นี่ นี่ นอนที่ผมพอจริง รสชาติหน่อไม้นี่จะเป็นกรอบๆนะครับสิบ่ค่อยขมคือหน่อไม้ทั่วไป ครับเดี๋ยวสามหน่อ เดี๋ยวหาไปเรื่อยๆครับ ครับขึ้นจากน้ำมากอะขึ้นมาทางสูงๆเมืองบ้าน แถวน้ำบ่ค่อยมีครับนี่ได้อีกหน่อนึง มีจากหน่อสองหน่อนี่ก็หน่อนึง นี่ครับ เดี๋ยวเข้าไปอีกหน่อยนึง เออสูงๆบ่ค่อยมีเนาะ ครับจังไดเดี๋ยวผมสิค่อยๆเก็บไปเนาะเดี๋ยวถ้าเบิ่งผลลัพธ์กันทีเดียวแล้วกันว่าสิได้หลายส่ำใดครับ ครับอันนี้หามาได้ระยะหนึ่งแล้ว ก็จนออกจากป่าหกแล้วเนาะตอนนี้ก็สิเป็นภูเขาครับ ที่เห็นกันอยู่นี่เนาะ นี่ครับบรรยากาศ เนาะให้เบิ่งบรรยากาศ นี่คือเห็ดครับที่ได้เนี่ยกระสอบนึงเลย ครับ แดดฝนลมตกพอดี เดี๋ยวเก็บขอเก็บเห็ดเก็บไอ้หน่อไม้ตอนะครับ มาหม้องนี้ก็จะเป็นกลุ่มใหญ่ครับ หลายเติบแล้วครับ สามสี่หน่อ เดี๋ยวขอหักก่อนครับ ครับตอนนี้ก็ถือว่าได้หลายแล้วเนาะ ไอ้พวกถุงปุ๋ยทั้งที่เอาไว้รถ เดี๋ยวว่าสิขอตกกลับแล้วครับก็ถือว่าได้หลายละ คืนฝนตกครับเบิ่งห้อยน้ำพัด นี่ก็จะเป็นบรรยากาศตามคลองตาม เขาที่ เมื่อเช้ามันสางมาก ก็ทั้งคนน้ำแหละครับตาม โขดหินผมก็ยังเก็บมาตามนี่แหละ นะครับ บรรยากาศธรรมชาติบ้านเฮา หลายครับน้องใหม่ก็ได้ผมไปเก็บไว้พอกินแล้วเนาะ หมดแล้วครับพอกินได้สองสามเดือนหมดแล้วครับ <laughs> เอาไปดองไว้ เดี๋ยวก็จะเอาไปไปใส่กับหมูก็อยู่กระสอบครับ เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศเนาะครับเนาะ ปลาน้อยโจ น้ำก็ไหลตามนี่ครับโขดหินสวยงามเลย นี่ครับ ไปครับเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งว่าเขาได้หลายปานใดครับไปร่วมกันครับอยู่รถกัน ครับตอนนี้ก็เก็บได้แล้วเนาะครับก็สิเบิ่งว่าได้หลายปานใดเนาะครับเนาะ เห็นบ่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเบิ่งใหม่ดีกว่าสลับกล้อง นี่ครับ เก็บได้ทั้งเบิด กระสอบ เกือบเต็มครับเกือบเต็มกระสอบเลย ครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ มื้อนี้ก็ขอปิด อ่าคลิปแค่นี้ครับ ครับสวัสดีครับ